สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกรท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีความสุขมีรอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับ นี่นะครับคอกเราสวยงามนะครับ ที่นี่บ้านยังก็พี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ที่นี่ บ้านหนองกระบุง
บ้านหนองกระบุง
ครับผมตำบลดู
ตำบลดู
อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นสวนเกษตรเล็กๆเนาะที่สวยงามมากนะ
ครับผม ครับผม
ผมเข้ามานี่ผมเห็นนี่พี่แกทำได้สวยมากเลย นี่ครับผมคิดว่าแกปลูกอะไร
แต่ ตรงนั้นเป็นหญ้าเลี้ยงวัวไปนู่น
<laughs> อ๋อ
ครับผมเป็นหญ้าพวกหญ้าไม้
เป็นบ่อปลาเพียบเลยนะพี่
ครับผมมีอยู่3 บ่อ4 บ่อนู่นบ่อติดคลอง
อ๋อ ถ้ากินหอยบ่อนี้หมดปล่อยไปกินบ่อนู้นด้วยนะ
ได้ครับ
<laughs> นี่พี่น้อง FC สุดท้ายเป็นต้นยูคา
ตัวนี้ ยูคาเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ K7
อันนี้คือคุมดินไว้
ครับผมคุมให้มันเย็น แล้วคุมหญ้าด้วย
คุม อ๋อคุมหญ้าให้ต
ทั้งดินทั้งหญ้าด้วย
้นยูคาเราสูงกว่าหญ้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ไม่งั้นหญ้าจะท่วมเหมือนชุดนู้นเนาะ
ตัวนี้ก็เราก็เหมือนกับเรารักษาความชื้น รักษาความชื้นไว้
นี่นะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะแต่วันนี้เราก็เอาเป็ดมาส่งพี่เขานะครับที่นี่ปางกู นะครับตำบลดูเนาะบ้านอะไรพี่
บ้านหนองกระบุง
บ้านหนองกระบุงนะครับนี่นะส่งเสร็จเรียบร้อยลงเรียบร้อยแล้วใครมีหนองน้ำอย่างเงี้ยนะผมแนะนำเลยนะพอเราไปถึงปุ๊บให้เราปล่อยอย่างนี้นะครับให้เราปล่อยลงอย่างนี้ไม่ต้องไปขังคอกนะพี่น้อง
ครับผม
FC ใครที่เข้ามาดูก็ดูไว้นะครับใครที่สั่งก็บอกเลยนะว่าไม่ต้องขังคอกให้ปล่อยลงน้ำแบบนี้แล้วก็ ตรงไหนที่มีไข่หอยเชอรี่อย่างนี้นะไม่ต้องไปทำลายไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปอะไรนะครับปล่อยให้เขาเป็นตัวหอยร่วงลงไปเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะครับของเป็ดนะ ดูแล้วไม่พอขายมั้งเฉพาะหมู่บ้านเดียวก็ไม่พอขายแล้วไข่เนาะ
ไม่พอครับไม่พอ ไม่พอขายจริง
<laughs> เป็ดเรา คอกเรานี่
แต่ตอนนี้เป็นโครงการเริ่มต้นเฉยๆ
ครับผม
ครับผมแต่เดี๋ยวถ้ามันดียังไงก็มันจะได้เพิ่มทุก
มันดีอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีใครพอเลยไข่
ครับผม ครับ
ขาดทุกคนจริงๆครับ
ครับมันเป็นโครงการเริ่มต้นเฉยๆแล้ว
เมื่อเช้า เรามีเป็ดติดรถมา300มีไข่ติดรถมา500กว่าแผงหมดภายในพริบตาเลยนะครับ
หมดเกลี้ยงเลย
ก็ถือโอกาสถ่ายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะ ใครที่เข้ามาก็
เหมือนกันเหมือนกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้ดูกันอยู่ที่ไหนเป็น FC จังหวัดใดเนาะชุดนี้เรามาส่งที่ปางกู่นะครับนี่นะเป็นสวนเกษตรที่สวยงามมากเลย ผมอยากจะถ่ายตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วเห็นไอ้เขาเรียกอะไรนะประตู
ครับผม ครับผม ประตูตรงนั้นทำเอง
ประตูของพี่นี่คือทำจากไอ้ท่อ PVC เนาะ
พอ VC รั้ว
ไปได้ไอเดียมาอย่างไหน
ทำคิดเอาเอง คิดเอาเองแล้วรั้วก็เป็น PVC หมดเลย เพราะว่าหนึ่งมันไม่ขึ้นสนิม
ครับ
สองเราฝังใหม่ๆแล้วเสายังไม่แน่นถ้าเราขึงดึงลวดมันจะเอียง
อ๋อ
ถ้าเราทำ PVC เพราะมันแข็งไงมันยึดกันอยู่เลย
อ๋อ นี่นะครับ อย่างเสารั้วนี่แกก็เป็นท่อ PVC หมดเลย
เพราะว่า มัน
นี่นะครับ
ไม่รู้จักผุ มันไม่รู้จักขึ้นสนิม
มันไม่ผุใช่ไหมมันกรอบมันอะไรไหม
ครับผม ครับมัน
มันอยู่ได้
ถึงจะกรอบมันก็หลายปี
อ๋อนี่นะครับ
แต่นี้ มันเป็น PVC ที่มันชำรุดแล้วไงเราเอามาใช้ประโยชน์
อ๋อ คือเอาของเก่ามาทำใหม่เนาะพี่เนาะมาทำไอ้นี่เนาะ
เอาของเก่าครับที่มันแตกที่ม
ครับ
ันใช้งานไม่ได้แล้วเราก็เอามา
อ้าวอะไรลูกเนี่ยหิ้วอะไรมาเนี่ย
ลูกเป็ด <laughs> ลูก
อะ
เฮ้ยลูกเป็ด
กราบกราบกราบใช่ไหม
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
ครับผม นี่นะครับ มันคือเป็ดหรือมันคืออะไรลูก
เนี่ย มีแต่หอยเนี่ยริมๆทั้งเชอรี่ทั้งหอย
ไหนทำใหม่ทำกราบกราบใหม่ที่กราบกราบใหม่
ทั้งหอยขม โอ้หอยขมหอยเนี่ยสามบ่อนี่มีแต่ทั้งปลาทั้งหอยหมดเลย ทั้งปลาทั้งหอยทั้งหญ้า
ต้องมาเติมพี่
สามาร ถกินหญ้าก็ได้กินหอยก็ได้
ดูแล้วต้องเติมนะครับ นี่นะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่นี่มันเป็นโครงการเริ่มต้นเฉยๆ
ครับ
ครับผมเป็นโครงการเริ่มต้น
ร่าเริง
มันก็
ร่าเริงมากเลยตอนนี้
ประมาณปลายปีน่าจะได้ลงอีกแหละถ้าโครงการไปได้ดี
ไปได้อยู่พี่ช่วงนี้ถือว่าโอเคเลย
ครับปลายปี น่าจะโอเคเพราะว่าถ้าเราลงเยอะๆเนี่ยเราเอาไว้ทุกบ่อนี่โอเคเลยแล้วเราทำรั้วยาวไปเลย
ครับ ครับ
เรารั้วตัวเนี้ย
ผมนี่ชอบท่อ PVC พี่ยังเลย
<laughs> ทำแบบ
ไอเดียเก๋มากนะครับ
ประยุกต์แบบคือ ถ้ามันไม่รู้จะผุถ้าเกิดเราเอาไม้
ครับ
อนาคตมันก็ผุได้เวลามันฝังดิน
ใช่ นี่นะครับ
แต่ PVC มันอยู่กับดินได้
คลิปนี้ก็เดี๋ยว เราทำไว้ปานนี้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ